ตอนนี้ฮะก็จะเป็นทีมเจ้าที่ตำรวจเนาะค้นหากัน
ผมว่าจะเอาคู่แข่งไอ้ปูนมาก็ไม่ให้ผมคู่แข่งผมเลย ปูนมาก็ดมกินอย่างอื่นอย่างเดียว
นี่ครับ ก็ เป็นการระดมกำลังค้นหาครั้งใหญ่ครับ ตอนนี้เนาะ กระจายกันในบริเวณริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน ในรัศมีห้าสิบเมตรครับ ครับทุกคนครับ ไปเราตามไปครับ เนี่ยตามชายตุ้งตามชายป่าฮะ ค้นหากันวันนี้ฮะ สุนัขตำรวจพันเคนายนะครับ ที่เราเห็นตอนนี้นะฮะในรัศมีห้าสิบเมตรเนาะนี่ฮะปูพรมค้นหา ก็จะกระจายตามชายทุ่งฮะ นะฮะ ซึ่งเป็นทีมเจ้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการเนาะ ลงพื้นที่วันนี้นะครับ แล้วก็ สุนัขตำรวจนะวันนี้แบ่งทีมปฏิบัติการเป็นสองชุด ชุดหนึ่งอยู่ด้านนู้นแต่ผมไม่ได้ไป แต่ผมพาทุกคนมาดูชุดนี้ก่อน นะตามชายป่าด้านนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับตอนนี้ฮะ เราดูกันไปเรื่อยครับ ด้านนี้จะเป็น ทีมเจ้าที่นะครับตำรวจ อีกด้านหนึ่งจะเป็นทีมผู้ใหญ่บ้านแบ่งเป็นสองทีม ดูการทำงานครั้งนี้ฮะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งที่ผ่านมา ถ้าตั้งแต่ต้นก็จะเห็นการค้นหาในบริเวณนี้มาพักหนึ่งแล้ว แต่เป็นทีมชาวบ้านเนาะ
เราลุกครับเราลุกคือถ้ามันบอกตรงจุดที่ว่าที่ว่าเจอครับที่ว่าเจอ
นี่ครับ ตอนนี้ตามชายทุ่งด้านโน้นเห็นไหมกระจายกัน แทบทุกจุดเลยนะครับในการค้นหาครั้งนี้เนาะ ถือว่าเป็นการค้นหาครั้งใหญ่ วันนี้ จะเจอไหมมาดูกัน นะครับ
นี่บ่อนี่ลึกไหมเนี่ย สามเมตรได้ไหมไม่ถึงแค่นี้ไม่ถึงอ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ นี่ครับ
ช่วงแรกๆนะใช่ไหม
สุนัขสำรวจมีสองตัวนะครับแบ่งเป็นสองทีม ทีมละตัว หาตามชายป่าหาตามถนนเนาะ
แรงผู้ชายเนี่ย ผมขุดยาก สามสิบนาทีผมขุดฝังไม่ได้หรอก
ครับ อ๋อร้อนมาก
ใช้เวลานานเกินนะดินแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าจะขุดฝัง ผมก็มาขุดไว้แล้วเป็นชั่วโมง
ถ้าใช้เวลาขุดขุดเป็นชั่วโมงใช่ไหม นะครับ นี่ครับ สุนัขพันธุ์เคนายครับ เราดูกัน อากาศร้อนมากครับทุกคน ยังหากันต่อไปครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูกัน นี่ฮะ เป็นจุดที่น่าสงสัยครับ เจ้าที่กำลังเข้าไปเนาะ
ความร้อนอะโทรศัพท์ยังร้อนตัดเลยอะ
เออดับไปของผมดับไปรอบนึงละร้อนมาก ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ นะครับด้านนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุด อยู่ด้านโน้นชะอีกอีกหนึ่งชุดเนาะ ก็ถือว่าเป็นการค้นหาครั้งใหญ่ครับทุกคน เป็นการค้นหาครั้งใหญ่นะฮะ วันนี้ระดมกันหาตามริมถนนนะ
นี่ก็หมดแล้วถึงบ้านคนนี้ก็หมดแล้วนะ
นะครับ
อยู่ก็ทวงบทดออยู่นั่นแหละ เงินพันสองร้อยนี้แบงค์พันเก็บไม่ให้มาเดี๋ยวบอกว่าไง
ดีครับ แดดร้อนมากนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ไลฟ์ไปรอบนึงแล้ว โทรศัพท์แฮงไปแล้วตอนนี้นะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมก็พยายามไลฟ์นะ แดดมันร้อนเครื่องมันร้อนนะครับยังไงอย่าว่ากันเด้อนะครับก็จะไลฟ์ตามที่ไลฟ์ได้นี่แหละ เอฟ ซี ก็ทนๆหน่อย <laughs> ผมก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน อยากจะได้ภาพชัดๆเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันไม่ได้ <laughs> ได้เท่าที่ได้เนาะ นะครับได้เท่าที่ได้เพราะว่า เออนะ เราทำในตรงนี้นะครับเอา เพราะว่าเครื่องเครื่องมันร้อนนี่ นะ บางทีมันก็แห้งมันดับไปเลยเนาะ วันนี้ใช้สุนัขตำรวจนะฮะสองตัวแล้วก็สองทีมนะ ในการค้นหานะฮะสองทีม ทีมหนึ่งใช้ป่าด้านโน้นนะครับอีกทีมหนึ่งอยู่ริมถนนนะ หากันริมถนนหาตามอ่าคุ้งน้ำบริเวณนี้ ซึ่งการค้นหาถึงจุดบริเวณนี้กลับมาแล้วเพราะว่า ด้านนู้นเป็นบ้านคนละ